ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับผม
วันนี้กี้กับพี่บูลจะพาทุกคนมาดูรถอะไรคะ
เป็นรถ Honda HRV ตัวใหม่นะครับผม คันนี้เลยนะครับ
เด น
คอนเซปต์ก็คือลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้วรถคันนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วเองแล้วก็
ค่ะ อ๋อ โอ้ ค่ะ
คุยติดตั้งเครื่องเสียงเนี่ยไม่เกิน 10 นาที
โอ้เร็วขนาดนั้นเลย
นำรถเข้ามาฝากวันจันทร์เลยครับ
โอ้โห
คือไว้ใจ Rocket Sound มาก
โอ้ย
นำรถเข้ามาเลยแล้วจัดชุดให้ถูกใจตรงใจตรงสเปคนะครับ
ค่ะ อือหือ
แล้วก็เอารถมาฝากไปเลย
โอ้ที่รู้ใจนี่ก็คือฝ่ายขายคนนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับผม ฝ่ายขายครับลูกค้าเก่าลูกค้าเก่าที่ดูแลมาตลอดครับ10 กว่าปีนะครับผม
โอเคค่ะคันนี้ติดอะไรพี่บูล
ครับผม เริ่มต้นนะครับจากลำโพงหน้าเราใช้ของเป็นแบรนด์
ค่ะ
Prism
อ๋อตัวนี้เลยใช่ไหม
รุ่น MS 900 Hi-Res นะครับ เป็นลำโพง 3 โอห์มให้คุณภาพเสียงรายละเอียดที่ออกมาได้ดีมาก
อืม
เสียงกลางเนี่ยโปร่งนะครับกระจาย mid bass ลึกนะครับแหลม tweeter เนี่ยให้เป็นประกายไม่คมนะครับ ฟังสบายๆ ไม่ล้าไม่เหนื่อย ส่วนลำโพงคู่หลังเนี่ย
ค่ะ
เน้น soft ๆลงมา
อืม
เป็น Prism SQ655
ค่ะ
โทนเสียงเนี่ยไปทางเดียวกันกับ Hi-Res เหมือนกันครับไปดูด้านหน้าก่อนดีกว่า
อ่ะโอเคค่ะมา
ก่อนที่ไปเข้าแอมป์เชิญครับ นี่ด้านนี้เลยครับผม
นี่คือตัวคู่หน้าที่พี่บุญพูดถึงกันเลยใช่ไหมคะติดตั้งอยู่
นั่นนี่ครับ ลำโพงหน้าสวยงามมาก ดู high-end มากครับ ราคานี่ถ้าดูอย่างเงี้ยเหมือนราคาแพงหรือเปล่านี่ไม่แพงไม่แพง
อืม ค่ะ อยากรู้แล้วเนี่ยคู่เท่าไหร่พี่บุญ
อยากรู้ คู่นี้อยู่ที่ 14,500 บาทครับ
อ๋อพร้อมติดตั้งเลยใช่ไหมคะ
ไม่แพงไม่แพงใช่ครับพร้อมติดตั้ง
อ๋อค่ะ
นะครับผม ลำโพงเนี่ยติดตั้งในช่องเดิม
ดูดีจริงๆ ค่ะ
นะครับทำ spacer ขึ้นมายึดลำโพงให้หนาแน่น
มาดู spacer ที่พี่บุญบอก
แต่ตัวนี้ฮะ spacer นะครับ
ว่าเวลาติดตั้งมันจะแบบปึกมากเลยเนาะ
แข็งแรงมากครับผมตึกมากนะครับ
อืม ค่ะ
คันนี้นะครับยังมีการ damp ประตูหน้าด้วยทั้ง2ชั้นเลยทั้งในและก็นอกนะครับ
อ๋อสองชั้นเลย
ใช่ครับผมสังเกตด้านข้างเลยครับ
ค่ะ
แน่นปึ๊กครับ
ปึกมาก
ปึ๊กมากครับผม
เสียงคือแบบปึกอะ
เสียงคือปึ๊กแล้วก็ damp เนี่ยช่วยลดการสั่นสะเทือนของแผงประตู แล้วก็เป็นห้องลำโพงการ damp แบบนี้ทำให้ห้องโดยสาร mid bass ประตูออกมาได้เต็มที่เลยครับ ตรงนี้เลยแนะนำนะครับ damp 2ชั้นนะครับผม
ค่ะ
ส่วน tweeter นะครับเรายังคงตำแหน่งเดิมอยู่ในช่องเดิมๆของรถบนแดชบอร์ดด้านบนนะครับ
อ๋อ อ๋อคันนี้ติดตั้งไว้ที่บริเวณแดชบอร์ด
แดชบอร์ดด้านบนข้างในนะครับซึ่งเราใส่แกงมาแล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะเรียบร้อยแล้ว
ไม่มีการตัดการเจาะเลยนะครับผมเพราะลูกค้าเน้นเดิมๆเลย
เรียบเลย ค่ะ
ส่วนลำโพงหลังนะครับ
แทน
ก็จะเป็นรุ่น Prism SQ655 ตำแหน่งเดิมเหมือนกันส่วน tweeter เนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งเดิมของแผงประตูเลยนะครับไม่มีการเจาะ
อ๋ออ๋อคือคันนี้เขามีที่ติดตั้ง tweeter ด้านบนอยู่แล้ว
นะครับ ใช่เป็น tweeter ด้านบนอยู่แล้วครับก็เสริมด้วย
ค่ะอ๋อ
spacer กันน้ำนะครับแล้วก็แผ่น
ค่ะ
damp ชั้นเดียวด้านหลังนะครับ
ค่ะซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตั้งอยู่นะคะทุกคนยังไม่เรียบร้อยดีค่ะ
การติดตั้งครับผม ใช่ให้เห็นสดๆนะครับว่าเราติดตั้งยังไง
<laughs>
ด้านหลังนะครับเป็นงานออกแบบตู้ sub
โอเค
เข้ารูปนะครับถ้าดูผิวเผินเนี่ยแบบไม่มีการโผล่มาเลยแบบ
อืมนี่ ใช่ใช่ใช่
เดิมๆลงเรียบๆเลยครับ
ระนาบนี่มันพอดีไปกับด้านข้างของรถเลยอ่ะพี่บูลอืม
ใช่ครับผมส่วน sub เนี่ยเราใช้เป็นของ
ค่ะ
Gladen นะครับรุ่นใหม่ slim บางนะครับให้กำลังที่ดี mid bass ที่แน่นกระชับนะครับผม
อ๋อ ไม่น่าละเขาถึงทำตู้ซับที่บางขนาดนี้ได้
ใช่ครับเป็น sub slim นะครับ
แล้ววัสดุที่ใช้มันก็ดูเนียนไปด้วยนะคะทั้งสี texture
ใช่แล้วก็พื้นที่ไม่เสีย เยอะฮะยังใช้งานได้ปกติวางกระเป๋าเดินทางได้นะครับของได้เลยต่อมาครับสำคัญเลย
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ใช่ไหมทุกคนชอบมากอ่ะตัวเนี้ย
ตัวขับ ทุกคนชอบมากนี่ครับต้องนำเสนอหน่อยนิดหนึ่งขายของก่อน
<laughs> แต่อันนี้มันตอบโจทย์จริงๆค่ะทุกคนพี่บูมมันตอบโจทย์ยังไงคะตัวนี้
ตอบโจทย์ตอบโจทย์ ตัวนี้เป็นแอมนะครับ 10.8 8 Channel นะครับขับลำโพงคู่หน้าคู่หลังและ
ค่ะ
sub ได้หรือรถที่มีลำโพง3คู่กับ sub 1ข้างเงี้ยขับลำโพง3คู่ได้เลยแล้วก็อีก2 channel เนี่ยขับ
ค่ะ อืม
sub ได้สบายๆในตัวเดียวกันตัวนี้มันดียังไงครับตรงนี้มี player ครับเล่นเพลงบลูทูธได้นะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ
เล่น USB ได้นะครับไฟล์ lossless รองรับได้ครับมีสัญญาณตั้งแต่ optical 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 ใช้งานง่ายการเลือก
อืม
memory คือจากหน้าจอเลย
แล้วหน้าจอที่พี่บูลว่าใช้สำหรับ control เนี่ยเราติดตั้งไว้ที่ไหนคะ
เราติดตั้งในตำแหน่งที่ลูกค้าใช้งานง่ายและสะดวกนะครับไม่เกะกะไม่เปลืองพื้นที่เดี๋ยวผมพาไปดูครับผมเชิญครับ
เอาพี่บูลพาไปดูหน่อย <laughs> ค่ะ
การติดตั้งนะครับของดีๆตรง่นี้เลยครับผม
อ๋อนี ค่ะ
ใช้งานง่ายครับไม่เปลืองพื้นที่ไม่เกะกะนะครับไม่ติดเขาด้วยเนี่ยใช้งานง่ายตำแหน่งนี้ครับ
โอ้ จริงๆแล้วเนี่ยคุณลูกค้าสามารถเลือกตำแหน่งในการติดตั้งตัว display ได้ไหมคะ
เลือกได้ครับเลือกได้เลย
อ๋อคือแต่ละคันก็จะมีตำแหน่งในการติดตั้งที่ไม่เหมือนกัน
ตำแหน่งการดีไซน์ติดตั้งไม่เหมือนกันนะครับแต่ลูกค้าบางคนก็เอาไว้บนที่ใส่แว่นตา
ค่ะ อ๋อ <laughs> ค่ะโอเคถัดมา
ด้านบน power amp เราซ่อนไว้ใต้เบาะนะครับ
อ๋อ
นี่ครับด้านนี้ครับ
เปิดไปให้ดูด้วย
ใช่ก็เปิดเนี่ยกำลังทำแผงครอบ
<laughs> นี่ยังไม่เสร็จนะคะทุกคนเพราะว่าแบบชิ้นไม้ตรงนี้ที่ทุกคนเห็นมันยังแบบเป็นงานที่เราขึ้นรูป
เป็นงานขึ้นรูปอยู่ครับ
เฉยๆเนาะ
มันต้องมีการขัดเกลาให้เรียบเพื่อจะวางเบาะได้พอดีพอดีเสร็จเนี่ยค่อยไปหุ้มแล้วก็ยึดอีกทีหนึ่งงานละเอียดครับทุกอย่างทั้งการติดตั้งลำโพง
ค่ะ ค่ะ
งานเดินสาย
ค่ะ
งาน service ที่ service ง่ายแล้วก็ครอบเพื่อกันเหรียญบ้างเข้าไปโดนแอมสายแอมช็อตพวกนี้ครับเราคำนึงหมดนะครับผมและอีกอย่างสำคัญนะครับ
อือฮึ โอ้ ค่ะ ค่ะ
รถคันนี้นะครับในการเดินทางยังคำนึงถึงความปลอดภัยด้วย
โอ้ยจำเป็นมาก
จำเป็นมาก
อืม
ไปดูว่าเขาใช้กล้องบันทึกหน้ารุ่นไหนกล้อง
<laughs>
Digital Research ครับ คุณภาพไฟล์ 4K
อ๋อ 4K เลย
นะครับกล้องบันทึกหน้าที่ได้รับความนิยมตอนนี้
โอ้สุด ค่ะ
ราคาไม่แพงไม่ถึงหมื่นอยู่ในหลักพันครับผม
อืม
ซึ่งกล้องรุ่นนี้เป็นรุ่น Digital Research UHD 8800W การเชื่อมต่อการโยนไฟล์การบันทึก memory ผ่านระบบแอปบลูทูธโทรศัพท์ได้เลยครับไม่ต้องไปยุ่งยากดึงเมมไปเสียบโน้ตบุ๊กไม่มีแล้วครับต้อง
อืม
Wi-Fi ผ่านแอปดีแน่นอนใช่
ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใช้ได้เลยค่ะ
ใช่ครับผมโอเค
โอเคต้องบอกว่าตอนนี้เป็นอีกหนึ่ง item ที่แบบจำเป็นมากนะคะทุกคนเพราะว่าแบบ
จำเป็นมากครับ
ขับรถข้อผิดพลาดมันเกิดง่าย
ใช่ค่อยๆไปได้
อืม
มีอะไรตัดหน้าเราเราก็เมมบันทึกได้เลยตอนนั้น
ค่ะรวดเร็วค่ะ
ใช่รวดเร็วมาก
ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจหรือว่าแบบมีคำถามเกี่ยวกับ system นี้หรือว่าเกี่ยวกับระบบความบันเทิงอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับรถยนต์นะคะก็สามารถเข้ามา สอบถามที่นี่ก่อนได้ค่ะ เรา Rocket Sound อยู่ที่
รัชดาปากซอย36ครับผม
หรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook Rocket Sound Thailand Line @Rocket Sound แล้วก็ YouTube Rocket Sound Channel หรือว่าจะโทรมาก็ได้ค่ะที่เบอร์
ที่เบอร์ 02-792-9999 ครับติดต่อผมได้เลยครับบูนนะครับเดี๋ยววางระบบ
โอ้โห
system ให้นะครับ ตรงความต้องการของลูกค้าแน่นอนนะครับ
บู
อยู่ในงบประมาณนะครับถ้าเกินค่อยว่าทีหลัง <laughs> ครับผม
โอเค ถ้าชอบยังไงกด subscribe ให้ดีกับพี่บูนิดนึงนะคะ มีอะไรดีๆแล้วมาฝากใหม่วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ